สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เมนูแมว จะมาแนะนำสมาชิกใหม่ในบ้านค่ะ นี่ค่ะ เขี้ยวเพชร หมาเพชร ตั้งชื่อให้ว่า น้องเขี้ยวเพชรนะคะ น้องเขี้ยวเพชรเพิ่งมาค่ะ วันนี้เข้าบ้าน พอดีไปร้านต้นไม้เนาะ ที่เราเห็น แต่น้องเขาตั้งอีกชื่อหนึ่งแล้วพอดีน้องเขาเปิดขายต้นไม้แล้วจะขายกาแฟ น้องเขา หลงมาเหมือนโดนหมากัดมาเนาะ ที่ร้าน Flower Garden นะ เขาก็เลยว่าเออให้มาเลี้ยง เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะเปิดร้านกาแฟ ขนมันก็จะปลิวเนาะ ก็เลยให้เรารับมาเลี้ยง แต่เราก็เอออยากได้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เจอกันแล้ว ก็เลยผมชื่อเคียวเพชรครับ ผมมาอยู่บ้านนี้ครับ ผมมาอยู่บ้านเมนูแมว แต่อย่ากินผมนะ ผมพูดเป็นผู้ชาย ผมดมหมี นี่ค่ะ น้องใหม่เข้าบ้านนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ผมชื่อเคียวเพชรนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เราก็ ค่ะ เมื่อกี้ อ้าว ปีใหญ่มาซะงั้น อู้ใครมาวะ ดูดิ เพื่อนหนูมา พี่ๆก็มา เฮ้ยเห็นปะ นั่นโอ้ ไม่รู้จักกัน นั่นพี่หลง อันนี้พี่เตี้ยนะหนู เออเออพี่เขาเข้ามาไม่ได้หรอก เวลาเขามาหนูเข้าบ้านนะพี่ พี่เนี่ย พี่เตี้ยตัวดี ชอบพาไล่ขับแมว พี่หลงเขาไม่เกเรหรอก ถ้าพี่เตี้ยไม่นำ อย่าดื้ออย่าทำน้องนะ เห็นป่ะ น้องมาอยู่ใหม่ น้องชื่อเพชร เขี้ยวเพชรนะ หนู อืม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 เออเออ ไป ปิดม่าน ให้เขารู้จักกันนิดนึง โอเค นี่นะคะ มานี่มา เพชรมา เนาะ นี่ <laughs> ตอนแรกใส่ลังมาเจาะรูมา มาจากร้าน เราก็เลยเลยไปร้านเนาะ ร้านเป็นโรงพยาบาลสัตว์พอดี แล้วก็ได้ที่นอนมาค่ะ อันนี้ได้ ตะกร้ามาด้วยนะคะ เพื่อพาเขาไปฉีดวัคซีนหนึ่งใบ ก็ได้ของเล่นให้น้อง <laughs> นายนี่ รู้สึกจะไม่สนใจแล้ว สนใจพี่หลงพี่เตี้ยแล้ว เอ๊ะหมาเพชร ค่ะ อันนี้ชามเขาเนาะ เอาไว้กินอาหารเหลว เขายังเพิ่งแค่เดือนสองเดือนเองเนาะ <laughs> ขนมชามเมื่อกี้เขาหิวเขากินข้าวแล้วของพี่กาฟิลพี่เหมียวฮะ อันนี้เราก็ได้ค่ะ ได้กระดิ่งห้อยมานะคะ ของน้องไม่แพงเนาะยี่สิบบาท แล้วก็เลยได้อาหารเหลวเขามาด้วย ก็เลยซื้ออาหารเหลวมาให้เขากินเนาะ ของหนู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  ของเขี้ยวเพชร แล้วก็หนาวแล้วค่ะ เราก็เลยได้ชุดหล่อๆมาให้ <laughs> ตกใจ ชอบชอบแล้วสิ ชอบแล้วสิ ชุดหล่อๆผมจะเป็นทหารเรือครับผม ผมจะเป็นนาวีนาวิกโยธิน <laughs> แห่งกองทัพไทย อันน่ะ น่ารักดีค่ะ ไม่ก็ ร้อยกว่าบาทร้อยสามสิบบาทเนาะ แล้วก็เลยได้สายสายจูงเข้ามาด้วย เพื่อพาไปฉี่ข้างนอกหรือผูกไว้ถ้าเราเข้าสวนบอล ก็เลยเอามาด้วยเนาะหนึ่งอัน ไม่แพงห้าสิบกว่าบาท และนี่ค่ะ เราจะให้เขาหัดให้เขาตั้งแต่เด็กเลยให้เขานอนในที่นอนเนาะ จะได้ไม่ต้องขึ้นไปนอนบนที่นอนเราเนาะเพื่อขนเยอะ ตรงเพราะเรายังไม่ได้มีที่ดูดฝุ่น เพิ่งเอาเขามาเนาะ ก็เลยค่ะก็เลยจัดที่นอนน้อยๆให้เขาให้เขานอนอุ่นๆนะคะ น่ารักดี <laughs> สีสวยมีใบเดียวด้วย สีสีนี้ เดี๋ยวดูสนใจสนใจเพื่อน เฮ้เอ๊ะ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  สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิหนู เขี้ยวเพชรมาเพชรมาเขี้ยวเพชร ฮะ พี่หลงไงสนใจพี่หลงพี่เตี้ยไงหืม เออรู้จักกันไว้หนูจะมาอยู่นี่น้องใหม่รู้ปะหืม <laughs> มาดูกันไหมมาแกะกันบ้างของหนูเนี่ยหืม หืม มาแกะกันไหม ของหนูมีอะไรมั่ง โอเคเรามาดูกันสิคะของแม่เหมียวมีอะไรกันบ้าง รู้สึกจะสนใจนู่นแล้วมั้งนะ สนใจพี่ๆเขาแล้วมั้งนะ หืมหืม สนใจพี่หลงแล้วไงพี่เตี้ยหืม เออเออ เดี๋ยว เออ สิ ไปหมดแล้วเห็นปะไม่อยู่แล้ว มามาดูของเล่นหนูนี่มาเร็ว เพชร เขี้ยวเพชร หมาเขี้ยวเพชร เขี้ยวเพชรของพี่เร็วเนาะ นี่ที่นอนหนูนี่มา แกะแกะของใหม่กันแล้วที่นอนใครคืนนี้ เข้าบ้านใหม่ บอกตาบอกยายด้วยนะ หนูขอมาอยู่ที่นี่ด้วยนะตายายเอ้ย หนูดีดีโชคดีนะเอ้ย เดี๋ยวหนูมาดูพี่น้องนะหิวนะ เออกินอาหารพี่เขาไปก่อน ที่พี่เขาแหละขอบคุณนี่นะคะของเขี้ยวเพชร แบบนิ่มๆเลยค่ะ ใหม่ๆมาเลยอ่ามาแล้วมาแล้วดูดู ดูพี่ใหญ่กันมาแล้ว มาเร็วหนู ที่นอนหนูนี่นิ่มๆคืนนี้หนูนอนนี่นะหนูมาอยู่กับพี่แล้วนะ พี่เตียพี่เตีย ของเล่นเขาแกะ แกะของเล่นให้เขาก่อนนะคะ ไก่อึ๊บ หลบ เตียเขาวนเวียนดูดูความเกเร ไก่ต๊อกก็ขักแมวที่บ้านก็ขัก แมวบ้านตัวเองก็ขัก อันนี้เสื้อค่ะเสื้อน่ารักมากเลยแกะดูดีกว่า แกะดูกันเลย แกะไง เป็นสิบบอก เป็นสิบ เอาไว้ใส่ได้นะ โอ้ยน่ารัก ดูนะคะเสื้อ พี่เกี้ยวเพชร <laughs> น่ารัก น่าจะใส่ได้อยู่เด็กกระโต อุ่นๆลมหนาวมาแล้วครับของผมน่ารักไหมครับนาวิกโยธิน สยาม จัดมาแล้ว เนี่ยเขานอนอยู่ที่สวนเนาะเขาก็อยู่แต่ในสวนเนาะ เขาก็เออได้เที่ยวแหละแต่ว่า พอดีน้องเขาไม่สะดวก ก็เลยให้เรามาดูแล แต่เราก็ขอเขาตั้งแต่ตอนที่เจอแล้วที่ไปดูบอลเนาะ น้องเขาไม่ดื้อขี้เล่น เอ๊ะของใครนี่หนูของหนูเปล่า นะเพชร นี่ค่ะอันนี้ก็อาหารเหลวเขาเนาะเดี๋ยวเราเทใส่ให้ต่างหาก ชามนี้ อันนี้ของหนูค่ะมีสายสองสายเลย สวัสดีท่านผู้ชมดิ ผมชื่อเกียวเพครับผมเข้าบ้านใหม่ครับ อันนี้ กิ่งไผ่มีนกนกเห็นนก เดี๋ยวหนูนอนกับพี่หมีนะคืนนี้พี่หมีนอนด้วย นี่ครับพี่หมีข้างหนูให้พี่หมีนอนด้วย นี่ค่ะก็เนาะให้น้องเขามาอยู่ด้วยแล้ว ลองดิลองใส่เสื้อป่ะเนาะ ลองมาลองใส่เสื้อป่ะ อึ๊บ ใส่ยังไง ใส่ไงใส่ไงใส่หัวก่อนวะ ใส่หัวก่อนพี่ เออหัวหัวเข้าได้เออเข้าได้ว่ะ นี้ใส่แขนซ้ายแขนหรือเท้า ไหนวะ หาหาไม่เจอ โอ้ยงับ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 เดี๋ยวแขนซ้ายแขนขวาเออเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่น อ่าได้แล้วเย่หล่อเลยเท่ <laughs> รวม อีกสักเดือนมันคงแน่นอีกสักแป๊บ นี่กระดิ่งหนูกระดิ่งหล่อป่ะ เกี่ยวดิพอดีป่ะ ใส่ดิเออพอดีเลย น่ารัก ผมหล่อไหมครับท่านผู้ชมผมชื่อเขี้ยวเพชรครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะก็ พอดีนะคะพาน้องเขาเข้าบ้าน ได้เตรียมที่นอนเสื้อให้เขาเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้ พาสมาชิกใหม่เข้าบ้านค่ะ ชื่อ ก็เลยชื่อเขาชื่อเขี้ยวเพชร ผมชื่อเขี้ยวเพชรครับ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะช่องเมนูแมวน้อยๆนะคะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมดิ สวัสดีค่ะ เขาเป็นเขาเป็นหนุ่มหล่อนะคะ สวัสดีครับกับจุ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะให้น้องเขาเล่นกันนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ